วู้ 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 เนาะ
เจ้าไปเชียร์อยู่วุ่น
เอาเนาะ เมกุจิใหญ่มาแล้ว โอ้ เนาะ ดิโต มา ฮึฮึฮึ อาโร มารอบพนา บายพี่น้องเนาะถือว่า แมงกุจีใหญ่ มาลุดเป็นที่เหียบห้อยเนาะรวดเร็วจดจ้าทันใจดีอันนี้พี่น้องเลย เป็นเอิดเติด พี่น้องเลย สบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเอ้า เป็นจังไดพี่น้องกันเนาะเข้ามาแล้วก็สิไปให้เราตำต่อนี่ต่อนี่ก่อนพี่น้องเลย เนาะ เพิ่นสิเอาน้ำไตรเนี่ยเนาะเพราะว่าตำต่อนี่
เพิ่นใช่นะ
ฮะ
ไม่ใช่นะ
ลงเรือ
สบายดีเด้อ โอ้ยเนาะ
อันนี้อันนี้เพิ่นสิให้เราตำให้บ่นี่นะ
ได้บุญเอาเจ้ากระหักแล้ว
ฮะ
นั่นของเพิ่นกระหัก
แล้วจังว่าตำจักอันว่า เดือนหนึงเพิ่นบ่เอาบ่เนาะ
ข่อยว่านี่มาบุญเลยข่อยว่าอยากคุยกับเป็น
ฮะ ให้เพิ่นดันลงมาเลยเนาะ
ดันตัวนี้หันเพิ่นจะเอาน้ำเท่าไรแต่ข่อยมีงบอยู่แต่ข่อยยังไม่ได้ถามน้องพ่อเพิ่นข่อยกำลังโทร อัปเดตถามพ่ออยู่เพิ่นอยู่ยันพ่อเรานอน
แม่นเพราะว่าบ่ยาวก็ว่าอยากแม่นอยู่เพิ่นก็มีอยู่เล็กๆน้อยๆ
เออถ้าบ่ยาวมีก็ให้บ่ยาวรับก็ได้แต่ผู้ใหญ่เพิ่นบ่บ่ระบุนะ
ในนู้นอันนี้บ่
โดยเอาลันมาพี่แล้ว
แม่นเอาโน่นนี่
หลัน
ก็
ให้ดันมัน
มามาถมนี่เนาะ
กับซอยแล้วนี่ซอยเนี่ยเพิ่นลันโคนซอยมาพี่นี่
แม่น
เนาะ
บ่นู่นตรงนี้
โดย ก็เพิ่นจะเอาน้ำเท่าไรแม่น
เอาสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
สบายดีเนาะ
โดย
สบายดีสบาย
เพราะว่า
เราเพิ่นบ่ได้ตั้งกล้องเลยคิดว่ายืนคุยกันสิได้เลย
<laughs>
บ่
เพราะว่าอันว่า
นักแล้วเนาะ
ให้เราดันมาพี่เลยอ่ะเนาะ
แม่น
เอาถามมาดูฮะ ให้อันว่าเจ้าของรถนะ
บ่เพิ่นเพิ่นปั๊บหน้าดินก่อน
ให้เพิ่นแต่งก่อนว่าซั่นเนาะ
เพิ่นเพิ่นแจ้งของชาวน้ำฝนก่อน
แต่งก่อนบ่
เป็นเป็นขั้นไทยจากบุญถามนี่
สบุญมา สบุญป้าบ่สบุญมัน
อันนั้นเอาอยู่แล้วก็แม่นของเราเพิ่นบ่
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวสิไว้ไว้ไว้นี่ได้นี่วันพุธนี่ได้นี่
เอา มันพูดบ่
วันพุธนี่ได้นี่ โดย
มา แห้งในสาวน้ำฝนนี่เนาะ
โดย
จดจ้าทันใจ
มาแห้งมาแห้ง
มันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณเพิ่นมาไว้เนาะ
โดย
มันก็เลยจดจ้า
เพราะว่า
อันนี้ก็งบประมาณก็มาแล้วพี่น้องแต่ว่า
แต่เราหามือจบมืองาม
อันนี้ก็หามือคือกันนี่เลยเนาะทั้งสาวสาว
หามันจบมืองาม
อันนี้หันวันที่สิบเอ็ดแฮมสิบ
แตวเฮา
เฮ็ด
เอ็ดค่ำบ่
อืม
เป็นมือวันจันทร์
โอ้ย
จันทร์
จันทร์หน้าพ้นวันจันทร์นี้
อ่า
วันจันทร์นี้ได้จันทร์หน้า
สบายดีเด้อทาง ทางเบาตูนทางกล้องพี่น้องทางมา
มาแล้วพี่น้องเลย
ได้ของฝากนะ
คิดฮอดคิดถึง
ที่เราจะเดิน
โดย เอาเนาะ
ไป
พุ่นแหละ
อันนี้นี่
แม่
โอ
เพิ่นขุด้ ทันได้ตัด
อายุมีของฝาก บ่
เป็นป้าน
อืม
ดินปานบ่ ยกบุปานนะ
ถ้าเพิ่นตำนี่คิดว่ามันสิลงอยู่บ่นี่
ฮะ
ลง
ลงบ่
บ่ลงหน่อยแล้วบ่บุญคำมาเพิ่นเฮ็ดน่ะ
ลงมาบนในขนาดตออยู่น้ำปลาใหญ่กว่านี้เนาะ
เออ นี่
อันนี้เขาคุดไว้แล้วเรียบร้อยนี่นะ
อืม
ไอ้อยู่ดอกเพิ่นสิคอยแซะคอยหยังออกทีละข้าง
แม่นแม่นเดี๋ยวถามเพิ่นแหละถ้าเพิ่นหลุด อันนี้ให้แล้วให้เพิ่นตำให้เลยเนาะ
แม่นแม่น แล้วก็ก็ส่งถามทั้งพ่อคนนี้ยังบ่ตอบ
บ่ได้มีแต่บอกเราว่าจงตัวนี้ไว้ให้เด้อนี่ เอามันเท่าไหร่นะ อันซั่นมันสิเบิดได้น่ะ เพิ่นสิดันให้เพิ่นเบิดได้ เอามันมัน มันสิเป็นดินทางของสแตลเลยเด้อน่ะ อืม
แม่แต่แม่แต่
โอ้แตนโอ้แตน ให้ทางเจ้าของรถเพิ่นจ้ะ
นี่ได้
อืม
ไอ้ว่า ไอ้เจ้าอยากให้คุยทางไอ้เราว่าดินของน้องแตวนี่อยากดันมาพี่เนี่ยเพิ่นจะเอาน้ำเท่าไรต่อโคนนี่เพราะว่าที่ไปพุ่นบ่ได้นี่ ร้านโดยร้าน
แม่นให้เพิ่นดันมาพี่ให้นะ
ไอ้เพิ่นต้องหา
แฮงคักเลย
ตอนนั้นเราก็ถึงว่าพวกนี้เป็นของน้องแตวไว้แบบนี้ วันนี้เพิ่นสิดันไปทั้งไปพุ่นบ่ได้มันสิเอาลงพี่บ่ได้บัดนี้
แม่น ขอให้เพิ่น
เดี๋ยวให้อันคุยกับไอ้เพิ่นก่อน
ดันเล็กๆน้อยๆนะ
สบายดีเป็นอะไรแม่เช้าเรียบร้อย
อืม พอปรับแล้วมันก็งามเนาะ
รายการแล้ว
ฮะ
มันพอไปที่นี่มันพาไปคุยกับซุปเปอร์มันน่ะ
ได้เลยเป็นบ่
เพราะว่าตอนนี้เป็นของน้องแตวสิร้านมาพี่
ก็
โอ้ย ไม่ได้นะ เดี๋ยวเลยว่า จะว่าจะเอาน้ำสไลด์นะ
ว่านะ
ก็
น้อยเดียวนึง
ในเพิ่นเอาตอตอนนั้นออกมาหลานโตพ้นโตน่ะมาขึ้นบน
มาใส่อยู่หม่องนี้เนาะ
แม่นดันนั่นเด้
แม่น ก็ง่ายว่ารถเพิ่นมาแล้วก็อยากให้เพิ่นปรับให้น้องเพิ่นเลย
นะปรับแถวนี้นะให้มันลงไปฮะ
พอจังบ่เสียเวลาเนาะ
อืม
แม่นอยู่
อึบอึบอึบ อึบ แมงกุจีใหญ่นี่คักอะดิพี่น้องเอ้ย นี่ได้โต๊ะ ใช้เจ้าของเพิ่นน่ะ
เอาคุยกับเราด้วย
ไอ้
เออต้องเจรจาก่อน
ฮะ
ได้พูดทั้งอ้ายแล้วมันจะได้คุย
เพิ่นว่าให้ไหน
มันว่าคุณกันก็เอาจะเอาใช้อย่างนี้นะ
นี่นะนี่ดันเบิดนี่นะดันลงผม
ไปพูดเลยว่า
ลันพุ่นแล้วก็
แม่นดันลง
ลันลงมาพี่เลยโต๊ะ
เอาตัวพ้นตัวเอาตอออกแล้วก็เอาพ้นตัวตอนี่เอามาใส่โกนน้ำกันนะพอได้บ่เจ้าว่าตอนะเพิ่นเอาออกได้บ่
ลันลงมาพี่
ออกได้เขาว่าออกได้ได้
อืมเพิ่นจะเอาน้ำอีกตัวไรนะ
เอาชามในบ้าน
แต่พอโปเกียวกับตัวนี้เออนี่เพิ่นอีกต่างหาก
อ่า
ที่สังคอย
ที่ว่าที่ว่าง่ายๆก็แม่นไปเฮาเคียต่างหากนะนี่เนาะ
แม่นแม่น
โดย
เจ้ากินครับ
เออเฮาจ้างต่างหากเนาะ
นี่นะพ้นตัวนี้นั่นมันเป็นดินส่วนพี่ได้อ้ายเพราะว่าดินเพิ่นตั้งแต่พี่เนาะ
อ่าแม่น
แต่เฮาอยากให้อ้ายนี่ลันตัวนี้มาใส่โกนพี่แล้วก็ลันตัวตอออกแล้วก็เอาพ่นตัวตอนี่มาใส่โกนพี่
อ้ายคิดน้ำเท่าไหร่สินะ
เอออ้ายสิคิดน้ำเพิ่มอีกเท่าไหร่
บ่ลายนะ
อืม
นี่แหละจากโคน ต่อเปื่อยเนาะ
กับตัวนี้ได้นี่ลันลงนี่
แล้วก็กับโน่นตัวนี้ลัดลงมาใส่นี่มันเพียง
อย่าให้ปั๊บให้มันเสมอกันนั่นแหละ
อ่าในหน้านี่บ่
บ่แล้วก็ปรับมันเป็น
อย่าหรอกตัวนี้บ่เป็นหยังไม่แต่อยากให้อ้ายต้องใส่โกนนี่
มีแต่ว่าหะหะเป็นแนวนี้นะเบิ่ง
ฮะฮะ
เนาะ ให้ให้มันเสมออยู่หม่องนี้
อืม
แล้วก็หะลงไปหัน
ทางนี้ถ้าตัวนี้ดินบ่โหนะ
มันบ่พอดอก
แม่ตัวนี้ก็ได้
ตำได้อยู่เนาะอ้ายเนาะ เออมาตำเลยเด้อ อ่ะ
ว่าว่าอ้ายสิคิดน้ำจุ่มน้องเท่าไหร่
ออกแล้วก็มาทมนี้
แม่น
นะ
ใส่ตัวนี้
บ่ได้เถอะ
ค่าแรงเพิ่นนะคะนี่ ไล่ว่าพอ เอาไล่อีบ่ดินไปมัน
เอาเอาแต่ดินตัวนี้ทีนี้ได้ที่เรา
เออมีแต่เอาดินตัวนี้นี่
เลย
เอาไม้ออกออกแล้วก็
บ่ได้ห่มหัวนุ่นดิ
ฮะ บ่เพราะว่าดินมันบ่พอดอกมันซอนี่ซื่อ อืมดินบ่พอดอกแค่
แต่พี่แต่ว่าอยากปรับให้มัน
ตำเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ
เล็กน้อยแต่ว่าจะเป็นมาลายนะ
อ่า
ตัวนั้นเลย
เราจะเอาไว้
ฮะ
ตัวนั้นคือกันไอ้ไอ้ดันมา
แม่นอันนั้นดันมาลงมานี้หั่นนูนโปโลหั่นเด้อ
แล้วมันเป็นสองเจ้า
เออ
โดย
แล้วตัวนั้นปรับของมันแล้วตัวนี้ปรับ
อืม
ครับเป็นตัว
อืม
ทางเลยชาวบ้านเอาใช้ที่มองมองนี่กัน
แต่ดินของเพิ่นน่ะพูดได้ตั้งแต่น้องอยู่อยู่พุ่น
อ่าอ่า
แต่ว่ากับบ่เป็นหยังแต่ว่านี่อยากให้ลานตัวโพนนี่มาใส่โกนของน้องเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นก็สิย่อเฮือนมื้อ
มัน
มื้อวันจันทร์นี่
มันก็สิต่ำแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ยันมาของน้องที่ตามกว่าทั้งพูด อยากให้แบบปั๊บอยากให้มันแบบ ไล่เลี่ยกันนะ
อันนี้นี่ ตำต่ำต่ำต่ำลงนี่ก็
ไล่เนาะ
งุยอยู่แล้วนี่ เนาะ
เอาตัวนี้ลง
ไล่เติบเด้อเนาะ
อ่า
ไปพี่
โดย
ได้บ่ ได้ต่ำได้อยู่นี่ บ่อัน ปรับหน้าดินนะ ได้
ประมาณเท่าไหร่ จักแสน
บอกนู่นอยู่ตอนไหน
ลองเอาดูฮะ เส้นหนึ่งตัว
ฮะ
ล้านห้าไปยัง
ล้านห้าพู <laughs> มันก็เกินแล้วบ่เนาะ
โอ้ยมันได้ ล้านหาบ่บ่นี่ไอ้
มันบ่มีหยังเด้
ให้ให้สุดไว้น่ะ
อืม
ให้สุดหมู
เอาว่าจังไดจ้ะทางเฮา
เอามันมันมันบ่ได้มีงบปานนั้นเนาะ
โดย
อืมเพราะว่ามันแค่ดันปั๊บได้นี่หน่อยๆเอง
มันมันเป็นพลฮักกันได้เนี่ยมันดินบ่พอตัวนี้เนี่ยเนาะอืมมัน
โดย
อืม
ดินผมได้ใหญ่ดินตัวนั้น
ตัวนั้นมันดินสูงกว่าเลย
นี่มันได้ดินตัวนี้ไปหุ้นกันหามุ่นที่หุ้นตามลาย ได้ป่ะ
อืม
อันนี้ลายไปหุ้นกันมุ่นขึ้นมาก่อน ตัวนี้มันแค่ไปได้หุ้นตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ไปมุ่นหุ้นขึ้น กันมุ่นตัวนี้มันมุ่นนี่มันตัวหุ้นสูง
มาแต่ไสยะบ่อ้าย
ตำ ฮะ
มาแต่ไสยะบ่
เนี่ย
มีแต่ใช้ยะมาได้ชวนหลาย
แกเท่า
เออเหมือนกันเขาแข่งลี
อ่า เมืองเมืองแก่นท้าว แขวงชัยบุรี
อ่ะลองคุย กันต่อน้ำอ้ายเพิ่นจัก
ฮะ
ต่อวังยาวต่อ
บ่ทางคือเจ้าน่ะมีงบก็ลอง
ลองต่อเนาะ
ปรึกษากันแม่นทั้ง
ต่อต่อรถ
ต่อเบิ่งเด้อเจ้าว่า
โอ้เนาะแบบ ต่างหาต่างคอได้เนาะ
เอาซุมเฮากะ
โดยเฮาก็ช่วยเดือเพิ่นเฮาบ่แม่นเงินเฮาเงินเพิ่นนั่นน่ะอ้าย
มาซอยเรือเพิ่นด้วยกัน
เอาแต่เรื่องเต็มบ่เต็มแต่เขาเต็ม
โดยต่างคอ
อืม
บ่
เนาะ
เต็มบ่เต็มก็บ่เป็นหยังแต่ขอแต่บาอย่างให้มัน
ได้เต็ม
เอาเอาจะเดี๋ยว เอาล้านท่องเอา
มีอยู่กับคำที่น้องขออ้ายนี่ได้บ่
ท่องเทศเลย เนาะเอ้
ตำให้แหน่
เนาะ
ต่างหานี่
โดยต่างหาอ้ายเอ้ย
มาจะเลย
มื้อหน้ามื้อหน้าสิเลี้ยงน้ำเลี้ยงในดอกนี่มันมีแต่ซ้ำนี่ดิ
อืม
เอาแบบนี้เอามันแบบว่าเอาให้เซมเฟอร์ลาดอิดเอา
นั่นเอ็ด
อืม
เนาะ
โดยเฮาจังคุยกันเนาะ
เอาเอามามาตำเฮาก่อนเถอะนี่
โดยโดย
ตามเฮาก่อนดิ
บ่บ่บ่ว่าเอาตัวนั้นคนก่อนให้เพิ่นแล้ว
อ่าตำเฮาก่อน มาเนาะเพิ่นมาตำให้เอาทางนี้ก็บล็อกมาอีกบ่
นะพี่น้องเนาะ
อันนี้บล็อกไผนี่น่ะ เข้าพุ่นบ่
ฮะ
อันนี้อันนี้ไผสั่งน่ะ
เบอร์เก้าเจ็ดว่ะ
อ๋อแม่นส่งพุ่นจ้ะ แม่นบ่ อืม อืมอืมผู้หญิงกันบ่สั่ง
เบอร์เราไทยหนึ่งสี่สามว่ะ
โอ้ยย่านย่านเราลงกับพุ่น เออ เออเออเออ โดยโดยพุ่นละเข้าเฮือนพุ่นละ เอา เอาให้เพิ่นตำนี่ให้ก่อนพี่น้องเอ้ย เออ
โอ้
เอ๊บ เอ๊บ เออ หนึ่ง สอง
มันมีสูตรมันอยู่มันมีสูตรมันอยู่
เอาเพิ่นตำเลยเอ๊บ เอ๊บ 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 หนึ่ง สอง
นี่เพิ่นสิขูดขี้ดินข้าง
วู้ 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 ฮัลโหล
เชียร์บ่ เชียร์บ่น่ะ
ฮัลโหล
ไอ้คนนั้น
โอเคโอเคเดี๋ยวขอเบิ่ง
ไป
โอ้ย
พี่เสียจนเหงื่อแตก
อ๊บ อ๊บ อ๊บ
ไม่เห็นมั้ย
ใกล้ได้ไปถือมันพเนียดไก่มันแพงได้บ่บุญเลย
เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ เฮ้ย
เพิ่นขอบ้านนะพี่น้องค่ะขอต่อเพิ่นไปพี่น้องเลย ไปไว้บ้านเฮ็ด
จำนี่หมู่ก็ม่วนเนาะเฮ้ย ม่วนแล้ว
อ่า เอาด้านเอก
ข้างแน่นี่
เอ๊บ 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 เอ๊บ
เจ้าไปเชียร์อยู่วุ่นข้างนั่นเจ้าไปเชียร์นั่น
ก้อนละบาทเลยพี่น้องเอ้ย
ไปโอ้ยนั่นก็จะถึงตอกเจ้าได้
เอ๊บ วู้ เออ ใส่ออกแล้วบ่
ร้อยไปไปรถเจ้าดิบ่บุญ
เฮ้ย เออเอารถออกบ่
รู้ได้เพิ่นได้ถอยก้นถอยหลังเพิ่นได้ไปเด้
เอ๊บเออ
เอ้ยนี่น่าเป็นเรื่องตีนท้อง
เออ
เป็นเรื่องตีนท้องนี่นะ
เอาเอา
ตีนท้องนี่นะตีนก้นบ่
เบิ่งกันคอยอันว่า
เรียบร้อยแล้วนี่นะ
เอารถออกก่อน
เอารถออกก่อนกับสต็อกเอาแล้ว
พอแล้ว
ตายพอแล้วไอ้นี่เนาะ โอ้ไหลเลยมันบ่ เอาพี่น้องเอ้ย เนาะขณะนี้ก็ เตรียม อ่าสิปรับหน้าดิน แต่ก็ ก้นต่อออกก่อนเนาะ เพราะว่า ต่อเปื่อยต้นเปื่อยนี่มัน นั่นนะพี่น้อง
ไปก้นมาพี่บ่นี่เนาะไปก้นนะเอาวางหน้าก้น
เอ๊บเอ๊บ อืมเราเห็ด คักนี่นี่ ยกล้อยกล้ออีกว่าเฮ้ยน่ะ ฮึบ โอ้ลักหัวลักหัวลักหัว ลักหัวเพิ่นได้ลักหัวเพิ่น บ่ได้บ่บ่บ่ มันหลายบ่บ่บุญเลยคอยเลยถ่ายอยู่นี่แหละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปฝาทานเนาะ
โอ้ประทานแล้ว
ตัวนี้ทำไมเอาอะไรเห็ดโต๊ะมาเท่ากินกาแฟเลย
อ่า
สองได้เนี่ย
<laughs> เลยสบายดีเด้อเนาะ
ใกล้มาใส่น้ำได้คือ
อ่า เอาเนาะ พี่น้องเอ้ย ใช้ห้างมันออกหรือบ่
อ่ามันคือคอยตัดเลยเด้บ่บุญเด้อ
เพิ่นยังกี่ไทยอยู่ติ
ยังสิไทยมองนี่นี่ก็โอเคแล้ว
อืม
สวัสดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดีเด้อสบายดีเนาะ เอา พี่เจ้าคุดแต่เช้าบ่ได้เทื่อข่อยมาบาทเดียวให้เพิ่นตำสองบาทนึง
ข่อยกับ ซูซีกับเจ้าได้ข่อยบ่ได้มาแต่เช้าได้
โอ้ ย ชูชี <laughs> อย่าเว้าชูชี
ซูซีนี้ เฮากับซูซี
เออเว้าหยังอะชูชี
เนาะบ่น้อย เอาสบายดีเด้อสบายดีอาจารย์สบายดีว่าน้อย
เออ
อ่า
อันนี้เพิ่นยังสิ
มาใช่
ดันตรงนี้อยู่พี่น้อง
มามาแล้ว
งานนี่คืออยู่วังเวียงพู
เพิ่น
มาแล้วมาฮอดเมื่อคืนนี่เด้
ขอล้านห้าแต่ว่าให้เพิ่นล้าน เอ็ดเนาะ เพิ่นก็มาไกลเลยพี่น้องมาจากไสย บุรีเนาะเมืองหยังแก่นท้าวบ่ มาไกลพี่น้อง อ่า โอ้ ไถพุ่นบาทเนาะ เพิ่นต้องดันพุ่นอีกเลย โอ้เสาเพิ่นย้ายไปพุ่นเนาะ ห้ามไปไกลเติบ อืม โอ้ไถเลย โอ้ไถแตกโคบเลยพี่น้องเลย อืม เรียบร้อยเนาะ เอาโอ้ทางนั้นเพิ่นเอาบล็อกลงอะไรพี่น้องเจ้าของเพิ่น จักไปใส่เนาะ โอ้ อันนี้วันนี้ก็สิดันลงมาพี่บ่นี่ ก็ต้องดันลงมาพี่ด้วยเนาะ เออ โอ้ถ่ายในนี่เลย โอ้ปลูกมันนะมันนี่เนาะ อ่า ปลูกมันใช่แล้วบัดนี้นะถ่ายแบบนี้แล้วก็ได้ เนาะ โอ้ฝุ่น เลิกดีนี่ บัดนี้นะยู่ลงมาพี่บ่บัดนี้นะ โอ้ ยู่ลงนี่มันจบนะเนาะ อืม อืมอืม โดยมาแต่เช้าคุณบ่นี่นะ
เออมาฮอด เดินทางมาเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ได้
มามาแต่ใส่ก็
มาแต่เมืองแก่นเทาแขวงไชยบุรีพุ่นเลย
มามาเมื่อคืนนี้เลย
เออมา แต่เมื่อวานนี้เจ็ดโมงเช้าออกจากบ้านมาฮอดที่ เที่ยงคืนสิบสองโมง
ว่าขี่รถนี้มานะไม่ได้ใช้รถใหญ่มาบ่
บ่ได้รถป่าไว้ที่
อ๋ออ๋อคือรถอะอยู่นี่อยู่แล้ว
เออ
อ๋อเจ้าเมื่อบ้าน
รถเรียกมักอยู่บ้านเนาะเมืองแก้ว
อ
เมืองหืมู่บ้าน
ม เอาส่วนลายมันว่ารถรถรุดนี่มามาจากกันว่าใช้ยาบ่เนาะ
เออ
คือทางนั้นมันบ่มีหม่องรุดบ่หรือว่าไหน
นี่คือการเกินรถมันไล่ให้แล้ว
รถมันลาย
เออแบ่งปันย้ายกันมาย้ายกันมา
โดยอยู่อยู่บ้าน บ้านหยังนะ
บ้านให้บ้านน้ำเต้า
บ้านน้ำเต้า
บ้านน้ำเต้าเออ
บ้านน้ำเต้า
เมืองแก่นเท้าแขวงไชยบุรี
เมืองแก่นท้าว แก่นบ่แก่นหรือแก่ง
เออแก่นเท้า
แก่นแก่นท้าว
เออ
แขวงชัยบุรีอ๋อ ส่วนหลายฟังเสียงเพิ่นออกเน้อๆเด้ไอ้หยะบ่ลีนี่
เออ
อ้าดูโอ้ เนาะ อ๊บ อ้าดูพี่น้องเอ้ยอ๊บอ๊บ <laughs> เห็นแล้วตื่นนะ <laughs> เอาเอา โอ้ ทางนี้กะ เอาบล็อกลงเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> มีแต่ผู้หญิงมาเลยจักนี่ บ่ มีแต่ผู้หญิงมาเลย อ่าดู โทรหาเพิ่นนะบ่
ฮะ
โทรหาเพิ่นละ ผู้ผู้เพิ่นสั่งฮะ ผู้ที่ว่าเพิ่น ผู้ที่เพิ่นสั่งนี่ได้
เอาคนเราเอามาลงนี่ว่ะเช้านี่ว่ามาลงนี่เราตอนนั้นบริโภค
จัง แม่นบ่ จังแล้วเฮาบ่จัก
แม่เขาหูเขาได้ยินแต่เราบอกเช้านั่นว่ามาลงนี่
<laughs> เออ อ่าอ่า
ยังไม่โทษเลย
บ่ สิได้เอาขึ้นใหม่นะ
โห
เอาเฮ็ดได้ซะ ลงผิดบอลบ่ ลงผิดบ่ อ่า อ่าอ่ามีแต่คนแข็งแรงเนาะ อืม จักจักร้อยนี่นะ อ่าร้อยก้อน บล็อกก้อนเท่าไหร่เดียวนี่
พันนี้
ฮะ
ก็จะสี่พันนี้
สี่พันเอ็ด
สี่พันหนึ่งร้อย
อืมสี่พันหนึ่งร้อยเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อ โดยเบิ่ง
นักอยู่บ่
โอ้ หนักอยู่เลย
แข็งแห้งบ่ทีมแล้วมึงดู
จังหวะถิ่มลองเบิ่งเนาะ
คนนี้มา
ถิ่มมันก็แตกไงเนาะสั่งเว้าของแนว ปูนบ่ได้เห็นนั่นปานใด
โอ้สำนึกก็คือว่าโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเราเนาะ
อืม อืมอืมอืม
แข็งอีหลีแบบ
ไปไปฉันเนาะ ดีทางผู้เพิ่นสั่งเพิ่นไป โอ้อัปโหลดคลิปเนาะสาวเพิ่นย้ายมานี่ ตอนนี้เป็นห้องเลยนะบัดนี้เนาะ อ่า เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ไปสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อสำหรับพี่น้องเลยพบเจอกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมเนาะไปสำหรับวันนี้ไปก่อนพี่น้อง สบายดีไปบ๊ายบาย